เชิญครูจิ๊กค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงสวัสดีกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันแล้วสวัสดี พบกันแล้วสวัสดี สวัสดีคุณครูบีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณครูปอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณครูจิ๊ก
สวัสดีค่ะ
และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลย
สวัสดีค่ะเด็กๆก้มนะเดี๋ยวนะ
เด็กๆก้มด้วย
เด็กๆก้มศีรษะครูบีแอบมองอยู่ใครไม่ไหว้สวย วันนี้อดร่วมกิจกรรม เอาใหม่นะหนึ่งสองสามส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ ครูบีแอบเห็นบางคนนอนเอาหมอนปิดหน้าอยู่เลย ไม่สวัสดีเลย ขอใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เอาใหม่พนมมือ ลุกขึ้นมาพนมมือเลยปูมครับ อ่ะพนมมือ สวัสดีพร้อมกันนะ หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยยอดเยี่ยม เก่งมากๆค่ะ เชิญคุณครูจิ๊กค่ะ
โอเคค่ะ อ่า เด็กๆเตรียมอุปกรณ์กันหรือยังนะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจิ๊กนะคะ จะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอการประดิษฐ์วงล้อ Snowman กันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย สักครู่นะคะ อ่า เห็นไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆประดิษฐ์วงล้อ Snowman ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว
โอเคไปดูกันเลยนะคะ
เราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ เด็กๆเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ดังนี้เลยนะคะ จานกระดาษ กระดาษสี ฝาน้ำสีขาวสองฝา สีเทียน กรรไกร และกาวค่ะ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆหยิบสีเทียนขึ้นมานะคะ และวาดลงไปที่จานกระดาษของเรา เพื่อทำเป็นพื้นนั่นเองค่ะ ต่อมาให้เด็กๆหยิบกระดาษสีสีฟ้านะคะ นำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ
ฉีกกระดาษรอได้เลยนะ
จากนั้นเราก็จะนำกาวมาทาลงบนจานกระดาษของเราในส่วนที่จะทำเป็นท้องฟ้านั่นเองค่ะ และให้เด็กๆนำกระดาษที่ตนเองได้ฉีกไว้มาปะติดลงไปให้เต็มเลยนะคะ คุณครูปะติดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำกระดาษสีขึ้นมานะคะ และนำสีเทียนมาวาดเป็นลำต้นและส่วนใบของต้นคริสต์มาสนั่นเองค่ะ และในขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดตามรูปที่เด็กๆได้วาดไว้เลยนะคะ การใช้กรรไกรเด็กๆระมัดระวังความปลอดภัยด้วยนะคะ เนื่องจากกรรไกรมีปลายที่แหลมคมอาจเกิดอันตรายได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำส่วนลำต้นและใบที่เด็กๆได้ตัดไว้มาทากาวและติดลงไปบนจานกระดาษได้เลยนะคะ จากนั้นให้เด็กๆใช้กระดาษสีตกแต่งต้นคริสต์มาสให้มีสีสันตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำฝาน้ำสีขาวที่เด็กๆได้เตรียมไว้มาทากาวและติดลงไปที่จานกระดาษแบบนี้เลยนะคะ เพื่อทำเป็น Snowman นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้เด็กๆใช้กระดาษสีตกแต่ง Snowman ของตนเองได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ในวันนี้คุณครูทำเป็นหมวกและผ้าพันคอให้กับ Snowman และใช้ปากกาสีเข้มทำตาและปากรวมไปถึงกระดุมให้กับ Snowman นั่นเองค่ะ และคุณครูก็ใช้สีเทียนสีแดงมาทำเป็นแก้มให้กับ Snowman นั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะนำสีเทียนสีขาวมาทำเป็นจุดเล็กๆลงบนจานกระดาษของเราเพื่อทำเป็นหิมะนั่นเองค่ะเด็กๆ วงล้อ Snowman ของคุณครูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเก็บอุปกรณ์ด้วยนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูวิธีการทำ Snowman หรือว่าวงล้อ Snowman แล้วนะคะ อ่า เด็กๆเตรียมอุปกรณ์มาหรือยังเอ่ยใครเตรียมแล้วบ้าง คุณครู
แป๊บนึงนะ ใครเตรียม มาแล้วบ้างนี่อุปกรณ์นะคะก็จะมีกาว กระดาษสี จานกระดาษ อ่าจะเป็นดินสอหรือว่าปากกาเมจิกก็ได้นะคะ กรรไกร สีเทียนนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วใช่ไหมคะไหนขอส่งเสียงหน่อย ได้ยินไหมคะเด็กๆโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆให้เด็กๆนำจานกระดาษสีฟ้าขึ้นมานะคะ อ่าแล้วก็ฉีกฉีกให้เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการฉีกให้ดูนะคะ อ่าฉีกแบบนี้เลยนะ ฉีกไว้ให้เยอะๆเลยนะคะเด็กๆลงมือทำไปพร้อมกันได้เลยนะ อ่าฉีกเลย ฝึกฉีกกระดาษนะคะกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆว้าวจะได้แข็งแรงนั่นเองค่ะ ที่โรงเรียนลมแรงไปหน่อยนะคะเด็กๆกระดาษปลิวเลย อ่าฉีกไว้ใส่ถ้วยใส่จานกระดาษได้เลยนะคะ นี่ ฉีกให้หมดเลยนะ พอเด็กๆฉีกเสร็จแล้ว เด็กๆนำจานกระดาษสีขาวขึ้นมาเลยอ่า หยิบมาเลยนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ต่อมาให้เด็กๆนำสีเทียนขึ้นมาค่ะ แล้วก็ใช้สีไหนก็ได้นะคะ แบ่งส่วนนะคะเด็กๆ ส่วนที่เป็นท้องฟ้ากับพื้นนั่นเอง คุณครูจิ๊กก็จะวาดแบบนี้ลงไปเลยนะคะ ด้านบนนี้นะคะก็จะเป็นท้องฟ้า ด้านล่าง ก็จะเป็นหิมะนั่นเอง เสร็จแล้วเรานำกาวขึ้นมาเลยค่ะเด็กๆ แล้วเราก็ทากาวลงบนจานกระดาษได้เลยนะคะ ทาให้ทั่วๆเลยนะที่เป็นท้องฟ้านะคะเด็กๆ นี่ทาแบบนี้เลย ทากาวให้ทั่วจานกระดาษ ด้านที่เป็นท้องฟ้าที่เด็กได้แบ่งไว้นะ ทาทาทาลงอย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็ นำกระดาษสีฟ้าที่เราได้ฉีกไว้นะคะเด็กๆมาแปะลงไปเลย แปะส่วนด้านบนนั่นเอง แปะให้ทั่วเลยนะ แปะด้านบนให้ทั่วเลยนะคะเด็กๆ เพราะว่าเราได้แบ่งไว้แล้วเนาะ ท้องฟ้าจะอยู่ข้างบน ข้างล่างจะเป็นพื้นที่มีหิมะสีขาวๆนั่นเอง อ่าทาแบบนี้เลยนะ อ๋อเด็กๆกำลังตั้งใจทำกันมากๆเลย เก่งมากเลยค่ะ ถ้ามันใหญ่เกินไปเด็กๆก็สามารถฉีกได้นะ แบบนี้เลยนะคะ อืม อ้าว มีคนกำลังทำด้วย เด็กๆฝึกทำนะคะ นิ้วมือของเด็กๆจะได้แข็งแรงได้เขียนหนังสือสวยๆเลย ถ้าเด็กๆไม่ชอบชิ้นใหญ่นะคะ เด็กๆก็ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ติดติดลงไปได้เลยนะ เพื่อความรวดเร็วนะคะเด็กๆอ่า ท้องฟ้าของเราใกล้เต็มแล้วนะคะ โอ้ คุณครูลืมบอกเด็กๆไป เด็กๆต้อง เตรียมฝา ขวดน้ำมาด้วยนะคะ จะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ ถ้าใครไม่มีก็ ใช้เป็นอย่างอื่นได้เลยนะ นี่ แปะแปะลงไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ทั่วจานกระดาษของเราเลย เราเสร็จแล้วค่ะเด็กๆ โอ้ใกล้แล้ว แปะลงไปเลยนะคะ แปะลงไปเลย เด็กๆกำลังแปะเลยนะ เก่งมากเลยค่ะ ทำให้เด็กๆมีสมาธิด้วยนะคะ การทำศิลปะนะ เด็กจะได้มีสมาธิ กล้ามเนื้อมือแข็งแรงด้วย ว้าว โอเค คุณครูกิ๊กก็ติดใกล้จะเสร็จแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เราได้เป็นท้องฟ้าแล้วนะคะเด็กๆ ต่อมาเลย เราก็จะไปทำต้นคริสต์มาสกันต่อเลยนะคะเด็กๆ อ่าพอเด็กๆปะติด ท้องฟ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เด็กๆ วางจานกระดาษไว้ข้างๆนะคะ พักไว้ก่อน แล้วก็นำกระดาษสีเขียวขึ้นมา แล้วให้เด็กๆวาดรูปเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย วาดรูปเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้เลย โดยให้เด็กๆใช้สีเทียนสีอะไรก็ได้นะคะ วาดเป็นต้นคริสต์มาสเลย นี่ คุณครูจะวาดซ้ำให้ดูนะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ต้นคริสต์มาสของเรา ชึบ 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 พอเด็กๆวาดเสร็จแล้ว เราก็มาตัดออกเลยนะคะ ตัดตามรอยที่เราได้วาดไว้เลยนะ เวลาเด็กๆใช้กรรไกรเด็กๆก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เดี๋ยวกรรไกรอาจจะบาดมือเด็กๆได้ ค่อยๆตัดนะคะ เป็นการฝึกการการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะ นิ้วมือของเด็กๆเนี่ยก็จะได้แข็งแรงด้วย นี่ตัดแบบนี้เลยนะคะ ให้เป็นต้นคริสต์มาสของเรา ว้าว มีต้นคริสต์มาสแล้ว แล้วต้องมีอะไรอีกคะเด็กๆรู้ไหม เอ๊ะต้องมีอะไรอีกนะ มีใครตอบได้บ้าง อ่าแต่ต้นคริสต์มาสเรายังขาด ขาดต้นนะของมันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆใช้กระดาษสีน้ำตาลหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ มาวาดเป็นลำต้น วาดเป็นลำต้นแบบนี้เลย ชึบ ชึบ นี่ แล้วก็ ตัดออกเหมือนเดิมเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากให้ต้นคริสต์มาสของเด็กๆสูงสูงเด็กๆก็ขีดเส้นยาวๆเลยนะ นี่เราได้ต้นของคริสต์มาสแล้ว พอเราได้สองส่วนนี้ใช่ไหมคะเด็กๆเราก็ นำมาติดลงบนจานกระดาษที่เราได้แปะท้องฟ้าเอาไว้ เดี๋ยวเรามาเริ่มติดเป็นต้นคริสต์มาสก่อนนะคะ แบบนี้ ทากาวลงไปเลย แล้วเราก็ติดลงไปเลยค่ะเด็กๆ ทากาวบางๆนะคะ เวลาเด็กใช้กาวนะคะ เด็กๆก็ต้อง ใช้อย่างระมัดระวัง ปาดปาดปาดให้เรียบร้อยนะคะ จะได้ไม่หกเลอะเทอะ นี่เราจะได้ต้นคริสต์มาสแล้วค่ะเด็กๆ แปะลงไปเลยชึบ แบบนี้เลยนะคะ นี่เราได้ต้นคริสต์มาสแล้ว ต่อไป เรานำฝาขวดน้ำของเรานะคะ มาทากาวเลย ทาขอบๆแบบนี้เลยนะคะ ทำทันไหมเอ่ย ดูวิธีการทำจากคุณครูจิ๊กได้ก่อนนะ บางคนมีน้องรูมติดต้นคริสต์มาสแล้วเก่งมากเลยค่ะ มีใครติดต้นคริสต์มาสแล้วบ้างเอ่ย กำลังทำกันเลยนะคะ โอเค เรามาทำ snowman กันต่อดีกว่า นำฝาขวดน้ำของเรานะคะ จะเป็นสีขาว สีน้ำเงิน สีชมพู หรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ เด็กๆฝาขวดน้ำของเรา อ่า ทากาว แล้วก็ติดลงไปแบบนี้ snowman ของครูจิ๊กนะคะ เป็นสีชมพู เพราะว่าคุณครูจิ๊กชอบสีชมพูนะคะ เด็กๆ อ่า แล้วก็แปะลงไปแบบนี้เลย เอ๊ะ ยังไม่เป็น snowman เลยค่ะเด็กๆ snowman ต้องเติมอะไรบ้างนะ ใครตอบคุณครูได้บ้างคะ มีใครตอบได้ไหม
ต้องมีลูกตาค่ะ
เติมอะไรนะ
ต้องมีตุ๊กตาค่ะ
เติมมีลูกตา อ่า มีอะไรอีกคะเด็กๆ
ต้นคริสต์มาสค่ะ
ต้นคริสต์มาส อ่า แล้วบนต้นคริสต์มาสเนี่ย
มีผ้าพันคอ
มีผ้าพันคอให้กับ snowman ใช่ไหมคะ
มีหมวก
อ่า มีหมวก สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปเติมหน้าตา แล้วก็ใส่หมวกใส่ผ้าพันคอให้กับ
ไม่มีจมูกค่ะ
snowman นะคะ อะไรนะคะ
ไม่เห็นมีจมูกเลยค่ะคุณครู
อ๋อ snowman ไม่มีจมูก ใช่หรือเปล่านะ แต่คุณครูเห็น snowman มักจะมีแครอทตรงจมูกนะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเรามาเติมหน้าตากันเลย มีตา มีปาก อ่า เด็กๆบอกมีจมูกใช่ไหม แล้วก็ต่อมาเรามาทำหมวก อ่า โดยการให้เด็กๆตัดเป็นสี่เหลี่ยม เอ้ย สามเหลี่ยมนะคะเด็กๆ เด็กๆตัดเป็นสามเหลี่ยมเลย อ่า วาดเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ตัดสามเหลี่ยมออกมาแบบนี้ เพื่อที่จะทำหมวกนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้เสกหมวกออกมาแล้ว แบบนี้นะ แล้วก็ติดหมวกให้กับ snowman ของเราเลยนะคะ ทากาวบนฝา แล้วก็ติดลงไปแบบนี้เลย โอ้ Snowman มีหมวกแล้ว ต่อไป เรามาทำผ้าพันคอให้กับ Snowman นะคะ ผ้าพันคอของเรา คุณครูให้ Snowman ใส่ผ้าพันคอสีเหลือง ให้เด็กๆตัดกระดาษสีเป็นเส้นๆนะคะ เราก็ทากาวลงไปบนฝาขวดน้ำแบบนี้เลยชึบ นี่คือผ้าพันคอของ Snowman Snowman ต้องห่มผ้าผืนใหญ่ๆเพราะว่าเขาหนาว นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ต่อมา มาเติมกระดุมให้กับเสื้อของ Snowman ดีกว่า ชึบชึบ อ่าแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ชุด แล้วก็ใส่ผ้าพันคอใส่หมวกให้กับ Snowman แล้ว ต่อมา ยังรู้สึกว่าขาดอะไรไปอีกนะบนต้นคริสต์มาสของเรา ต้องมีของอะไรคะเด็กๆ ต้นคริสต์มาสของเราต้องมีของอะไรนะ โอเค ต้นคริสต์มาสของเรานะคะ เรามีของตกแต่งด้วยเวลามี
กวานครับ
ใช่อ่าเด็กๆบอกว่ามีลูกกวาด เด็กๆสามารถวาดหรือว่า
ของกวนครับ
ตัด อ่ามีของขวัญด้วยอ่าเด็กๆวาดตามจินตนาการได้เลยนะคะว่าบนต้นคริสต์มาสของเด็กๆเนี่ยจะมีอะไรบ้าง มีของขวัญใช่ไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวคุณครูวาดกล่องของขวัญ ที่ห้อยอยู่บนต้นคริสต์มาสนะคะ นี่ แบบนี้เลย นี่หนึ่งกล่องแล้วค่ะเด็กๆ อ่า มีกล่องของขวัญ ที่ห้อยอยู่บนต้นคริสต์มาสเยอะแยะเลย แล้วเราก็ตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะ ตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ นี่ชึบ ว้าวน้องตุ้มสวยมากเลยค่ะ นั่นของใครนะ ของอัลมอนด์นะคะ ว้าวสวยมากเลยค่ะอัลมอนด์ เก่งมากเลยค่ะ ตกแต่ง ได้ตามใจชอบได้เลยนะ อ่า ว้าว ท้องฟ้าสวยมากเลยครับฟิวเจอร์เก่งมากเลย อย่าลืมทำต้นคริสต์มาสต่อด้วยนะ ใช่ค่ะ เด็กๆทำสวยทุกๆคนเลยค่ะ คุณครูบีบอกมา นี่ เด็กๆวาดของขวัญเพิ่มเติมก็ได้นะคะ คุณครูวาดของขวัญที่ให้กล่องเล็กๆอยู่บนต้นคริสต์มาสเพิ่มอีกหนึ่งกล่อง คุณครูก็ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ แต่ว่าบนท้องฟ้าเนี่ย ขาดอะไรไปนะเด็กๆรู้ไหม ถ้าอากาศเย็นมากๆ มันจะมีอะไรตกลงมาคะเด็กๆ อะไรนะครูไม่ได้ยินเลย
มีหิมะครับ หิมะค่ะ
โอ้ใช่แล้วต้องมีหิมะด้วย เราก็นำสีเทียนสีขาวนะคะเด็กๆ มาวาดหรือว่าเป็นจุดๆวงกลมเป็นหิมะของเรานะคะ แบบนี้เลยบนท้องฟ้า ให้รู้ว่า มีหิมะตกลงมา แต่ว่าอากาศหนาวมาก อ่า แบบนี้เลยนะคะ ตกแต่งให้สวยงามเลยนะ นี่หิมะตกบนต้นคริสต์มาสด้วย นี่ แบบนี้เลยนะคะ อ่า เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆ สามารถวาดภาพเพิ่มเติมด้านล่างได้นะคะว่าอยากให้มีอะไรอีก อ่า ตรงนี้นะคะ เด็กๆวาดได้เพิ่มเติมได้เลยนะ ตามจินตนาการเลยค่ะ วงล้อ Snowman ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ มีใครเสร็จแล้วบ้างเอ่ย มีใครเสร็จหรือยังนะ อ่า เด็กๆกำลังทำนะคะ
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เด็กๆทำต่อเนาะ ทำต่ออีกสัก สิบนาทีเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในกิจกรรมที่สอง เก้าโมง สามสิบ สามสิบเก้านะคะ อ่า สิบนาทีถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวเอาไว้ทำทีหลังนะคะ กิจกรรม ที่สองเราจะมาพบกันในกิจกรรมเสริมทักษะนะคะ วันนี้ครูบีมีคำศัพท์มาฝาก แล้วเดี๋ยวมีข้อคำถามเกี่ยวกับรถนะคะ ส่วน งานประดิษฐ์ชิ้นนี้ใครเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปนะ ใครยังไม่เสร็จ ทำต่อระหว่างพักได้ หรือว่าจะเก็บไว้ทำหลังจากเราเรียนเสร็จวันนี้นะคะ โอเคค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย สวยงามค่ะ ไปพักได้เลยนะคะ